อยู่อย่างนี้มันก็ไม่เหงาเดินไปนู่นไปนี่สบาย สบายใจ ถ้าเผื่ออยู่ กับลูกชายมันไปไหนไม่ได้อยู่ บ้านพักทหารเนาะ บอก ลงมาก็มีติดตึกไม่รู้จะเดินไปที่ไหน
อ้าวอยู่ ทาวน์เฮาส์เนาะบ้านใครบ้านมันน่ะ มืดมาก็บ้านใครบ้านมันเถอะ เวลาเป็นอะไรไม่รู้ อยู่นี่ถ้าเป็นอะไรยังมีคนรู้คนเห็น
13 หลังคาเรือนของพี่มีผู้สูงอายุ 9 คนนะตอนนี้ก็เหมือนประมาณว่าเราอยู่ตรงนี้มา จากที่เราเห็นเขานั่นก็เห็นก็ตั้งแต่ เป็นรุ่น 50 ก็ 60 70 ไล่มาเรื่อยๆ จนเราก็มารู้ว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็รู้แต่ละบ้านอ่ะ
10 กว่าหลังคาเรือนต่อหนึ่งคน
โรคประจำตัว มีหมด ครบวงจร มี ตั้งแต่ โรคเบาหวานไขมันความดัน หัวใจโต
ว่าเป็นลำไส้อักเสบลำไส้ตัน และมะเร็งระยะที่2วัดความดันเจาะเลือดบางทีก็ ถึงเวลาเจาะเลือดก็เขาจะโทรมาก่อนว่า วันนี้ตอนเช้า อย่าเพิ่งทานอาหารนะ ให้เจาะเลือดก่อน
ถ้ากลัวเป็นหวัดยายก็หาวิตามินซีมากินไว้เนาะพี่แหม่มเนาะวิตามินซี
ก็คนไหนที่ว่าเขา เจ็บเขาป่วยอยู่เนี่ยก็ไปให้กำลังใจเขาอะแหละ ไปดูแลถามไถ่เขาเขาเย้าแย่เพื่อบางทีไปเป็นกำลังใจอย่างผู้ป่วยเนี่ยก็ไปสนุกสนานเนี่ยคือเขาจะได้มีกำลังใจขึ้นจะมีป้าอยู่คนนึงแกเคยอยู่ตรงปากทางเนี่ยนะแกก็โอ้ย ไม่มีอาหารไม่มีกับข้าวกินให้ไปพาไปซื้อกับข้าวซื้อข้าวสารเนี่ย ก็พาแกไปพาไปเบิกตังค์ผู้สูงอายุในที่พาแกไป เขาแกก็มีแต่ว่าลูกหลานเขาไม่อยู่ใกล้
สีบ่นี่
กระตุกเลย
เดี๋ยวจะเสริมอีก
คือเราไปกันแทบทุกบ้าน แล้วก็บางทีบางครั้งก็ไปเป็นกลุ่ม บางครั้งก็บ้านใครบ้านมาแล้วแต่ใครจะว่างไม่ว่างอสมเนี่ยเขาจะให้ดูแลผู้สูงอายุคือเข้าไปชักชวนเขาให้เขาไป ออกกำลังกาย เพื่อจะไม่ให้เป็นโรคอะไรนะซึมเศร้าอ่ะ
ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยหรอก เพราะว่าเราทำเหมือนก็ได้บุญน่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ ช่วยเหลือกันบางที ลูกหลาน เขาไม่อยู่เราก็เข้าไปคุย
มีความสุขนะ อาจจะสมมติว่าอย่างสมมติว่าไปวัดหรือว่าคนแก่เขา ไปไม่ไหวหรือไปรับเข้าไปด้วย แล้วก็เรามีของกินแล้วก็แบ่งปันกันนะ
ใจคือ มาถาม ความทุกข์ความสุข ว่าเป็นยังไงการรักษาเป็นยังไง ถ้า ไม่มีใครมาก็อยู่เนี้ยนอน
ก็ดีดู บริการให้ดีก็คิดอย่างนี้ ไม่ต้องไปโรงพยาบาล ดูแลดีตลอด
ก็อุ่นใจดีใจนะมาอยู่ในกลุ่มตรงนี้ เพราะมีคน ที่จะไปหาหมอไวอ่ะ
มีคนดูแลเนาะ
มีคนดูแลใกล้ชิดดีถ้าเป็นอะไรก็ไม่ต้อง กลัว เรียก ได้เสมอละแถวแถวนี้
แต่นี่แกบอกว่าแกจะฉีดวันนั้นน่ะจองไม่ทัน